ขวัญก็ยืนอยู่นี่เรียบร้อยดี ค่อยๆแปลงเลย
เนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สัมพุทธัสสะ นะโม
สัมมาสัมพุทธานังสรณังคัจฉามิพานังสรณัง
ออกมาลูกออกมาครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทำอะไรลูกโอ้
ห่วยคือดูพระเจ้า
ยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสี
เดี๋ยวมาตั้งชื่อให้
งั้นเดี๋ยวผมกับสารัตไปทีละทีเดียวเลยแล้วกัน
บ๊ายบาย
ไปเจอกัน
มาใกล้ๆลูกโอ้มาใกล้ๆโอ้นะ แล้วนะโอเค ลูกจ้ะโอ้ไปโชคดีนะลูกนะโชคดี โชคดีนะ โชคดีโชคดี เนี่ย จริงนี่
หัวทิพย์เลย
จ้ะ เอาเลยลูกเอาเลย
เขามัดไว้ป่ะนะ
มา
เดี๋ยวไปอยู่ใกล้หลังมันแล้วกันถ่ายได้ ได้ตรงนั้นไม่ถึงหรอก
เอาทำประกันไว้ด้วย
เดินที่
เนเปียหรือยาหวานคิวนะครับ ก็มีเช็คเอามีส่ง
เดี๋ยวตัดแล้วก็เดี๋ยวมันก็แตกอ่ะ
ยาเนเปียครับ
มันโค้งได้กิน
นะ
เก่งจัง
พ่อจับไว้ก่อน กำลังกินอยู่ ได้ไหมครับ